ชีวประวัติ พระฐานสโม หลวงปู่ชอบ ตอน เทวดาอยากรู้ อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเทวดา ตอนพระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบ ฐานสโม ท่านจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำนายม จังหวัดเพชรบูรณ์ องค์ท่านเล่าให้ฟังว่า วันหนึ่งท่านเดินจงกรมอยู่ในถ้ำนายม มีเทวดาผู้ชายตนหนึ่งนั่งอยู่โขดหิน ดูเราเดินจงกรม กิริยาเขาไม่ต่างอะไรกับคนมานั่งดูพระเดินจงกรม ท่านจึงกำหนดจิตแผ่เมตตาให้กับเทวดาผู้นี้ เวลาที่ท่านแผ่เมตตาให้กับเทวดาผู้นี้ เขาจะพนมมืออนุโมทนาสาธุทุกครั้ง เทพบุตรผู้นี้จะนั่งดูท่านเดินจงกรมอยู่อย่างนั้น โดยไม่ไปไหนเลย จนท่านแปลกใจในกิริยาของเทวดาตนนี้ ท่านเคยเห็นเทพเทวดามาหลายองค์ แต่เทพเทวดาผู้นี้จะดูแปลกกว่าเทวดาตนอื่นที่ท่านเคยเห็นมา เทวดาทั่วไปเมื่อแผ่เมตตาให้ เขาก็จะอนุโมทนาสาธุแล้วลาจากไป หรือไม่ก็จะเข้าสนทนาเรียนถามธรรมะกับท่าน แต่เทวดาถ้ำนายมผู้นี้ เขาจะไม่เข้ามาหาท่าน เขาจะนั่งดูท่านเดินจงกรมอยู่อย่างนั้น โดยไม่ไปไหน ท่านกำหนดถามเทวดาผู้นี้ว่า เพราะอะไรโยมจึงมาเฝ้าดูอาตมาเดินจงกรม เทวดาผู้นี้ไม่ตอบคำถามของท่าน เขาลอยไปทางที่พักของตาผ้าขาวสง่าอนาคามี แล้วแสดงกิริยาชี้มือมาทางที่ท่านเดินจงกรม จากนั้นเทวดาตนนี้เขาลาตาผ้าขาวสง่าอนาคามี ลอยขึ้นไปบนอากาศ หลังเลิกจากจงกรม หลวงปู่ชอบ ท่านเดินมาที่พักตาผ้าขาวสง่าเพื่อฉันน้ำร้อน ระหว่างฉันน้ำร้อน หลวงปู่ชอบ ท่านถามตาผ้าขาวสง่าว่า เทวดาที่มาดูอาตมาเดินจงกรมนั้น เขาพูดอะไรกับตาผ้าขาวหรือ ตาผ้าขาวสง่าเรียนท่านว่า เทวดาผู้นี้เขามีความสงสัยถามข้าน้อยว่า พระองค์นี้ท่านภาวนาได้ภูมิธรรมชั้นไหนแล้ว ข้าน้อยบอกว่า เรื่องนี้ข้าพเจ้าไม่สามารถตอบคำถามของท่านได้ ถ้าท่านอยากจะรู้ก็ให้ไปเรียนถามท่านอาจารย์ชอบเอาเอง เทวดาเขาไม่กล้าไปถามด้วยตนเอง เพราะเกรงในบารมีธรรมของท่านอาจารย์ หลวงปู่ชอบ ตาผ้าขาวรู้ว่าเราได้ภูมิธรรมชั้นไหนแล้ว แต่เขาไม่บอกเทวดาผู้สงสัยทราบ เพราะมันผิดมารยาททางธรรม เทวดาเขาก็มาจากคน บางสิ่งบางอย่าง เขาก็มีความสงสัยเหมือนกับคนเรานี่แหละ ตอนอยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่มั่นก็เหมือนกัน เทวดามักพากันมาถามองค์ท่านเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่เสมอ บางครั้งก็มาถามเรื่องการปฏิบัติของพระเณรองค์นั้น องค์นี้ว่าเป็นอย่างไร ท่านอาจารย์มั่นจะไม่ค่อยตอบข้อสงสัยในเรื่องแบบนี้กับมนุษย์หรือเทวดา ท่านว่าถ้าตอบไปแล้วจะทำให้มนุษย์หรือเทวดาผู้นั้นถือเป็นมานะทิฏฐิได้ ต่อไปเขาจะประมาทในการปฏิบัติของพระสงฆ์องค์เณรรูปนั้นๆ จะทำให้เขาเป็นบาปกรรม เพราะไปประมาทผู้ทรงศีลทรงธรรม เรื่องหลงในทิฏฐินี้อย่าว่าแต่มนุษย์เราเลย ถึงจะเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า ถ้าได้หลงในทิฏฐิแล้วก็สามารถทำผิดได้ทุกเมื่อ เรื่องแบบนี้ครูบาอาจารย์ท่านจะไม่ค่อยพูดให้ฟัง นอกจากท่านจะพิจารณาเห็นในทิฏฐิของผู้นั้นแล้ว ท่านจึงจะบอกเล่าเพื่อเป็นธรรมทาน